อันดาวพระเสาร์จัดอยู่ในกลุ่มดาวบาปพระเคราะห์ที่มักจะบันดาลด้านลบให้แก่ทุกดวงชะตา แต่ถ้าหากดาวพระเสาร์จะบันดาลด้านบวก มันจำเป็นที่จะต้องผ่านด้านลบออกไปก่อน หรือเกิดผลลบจนแทบจะถอดใจ แล้วจึงจะกลายเป็นบวก ซึ่งบางครั้งก็จะเรียกได้ว่า เกิดทุกขลาภหรือลาภทุกข์จากอิทธิพลของดาวพระเสาร์นั่นเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งเราจะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงผลกระทบจากการที่ดาวพระเสาร์ได้โคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกตินะคะ ซึ่งหลายๆคนก็มีการส่งคำถามเข้ามากันเยอะแยะมากมายค่ะ ว่าเหตุใดในช่วงนี้จึงรู้สึกว่าการงานไม่คืบหน้า การค้าขายไม่คล่องตัว บางคนต้องตกงานหรือมีเหตุจำเป็นที่จะต้องออกจากงานแบบกระทันหัน อิทธิพลเหล่านี้เกี่ยวข้องกับดาวพระเสาร์โดยตรงค่ะ เนื่องจากดาวพระเสาร์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของดวงเมืองดวงโลก ดวงเมืองของประเทศไทยเรานั้นจะมีความคล้ายคลึงกับดวงของโลก ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะ เกี่ยวกับด้านการงาน แล้วก็การรับมือที่จะทำให้แต่ละลัคนาราศีปรับตัวให้เข้ากับจังหวะที่ดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรวิปริตหรือถอยหลัง เรียกได้ว่าเป็นการนำอดีตมาเพื่อสร้างอนาคตให้แก่แต่ละลัคนาราศี คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ดาวพระเสาร์ในทางโหราศาสตร์ถือเป็นดาวโทษทุกข์หรือเทพเจ้าแห่งความระทม เมื่อโคจรไปสถิตอยู่ที่ราศีใดภพเรือนใด ก็จะส่งทุกข์ส่งโทษให้กับภพนั้นเรือนนั้น และยิ่งในระยะนี้ดาวพระเสาร์มีการโคจรวิปริตคือเดินถอยหลังหรือพักองศา ก็จะยิ่งเพิ่มความทุกข์หนักใจให้แก่แต่ละลัคนาราศีได้มากขึ้น ระยะเวลาที่ดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรถอยหลังหรือโคจรวิปริตคือตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 3 ตุลาคม ปี 2567 ค่ะ ดาวพระเสาร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา ซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนที่ส่งผลในด้านลบหรือด้านเสีย แล้วก็ยังโคจรได้ตำแหน่งวิปริตอีก เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะได้รับผลกระทบจากดาวพระเสาร์มากยิ่งขึ้น สมัยจึงอยากจะนำคำแนะนำเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้เตรียมรับมือจากอิทธิพลด้านลบของดาวพระเสาร์ในครั้งนี้ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะดวงชะตาโดยภาพรวมของตัวคุณนั้นในจังหวะที่ดาวพระเสาร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา มันมีโอกาสเป็นไปได้ที่ตัวคุณนั้นจะป่วยไข้ไม่สบายมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวอยู่บ่อยครั้งการป่วยไข้ตรงนี้นะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหนักหรือว่าอาจจะเป็นโรคร้ายแรงนะเพียงแต่ว่ามันจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎไม่ค่อยรู้สึกสบายเนื้อสบายตัวเป็นหวัดพอหายไปเดี๋ยวก็เป็นอีกหรือถ้าไม่ได้เป็นกับตัวคุณก็อาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวก็เป็นไปได้ค่ะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสเจอเข้ากับอาการความร้อนฟืนไฟและการเจ็บไข้ได้ป่วยตามโฉลกนะคะดังคำกลอนที่ว่าเกรงชีวามรณาให้เกรงไฟเนื่องจากดาวพระเสาร์โคจรอยู่ในภพที่8อยู่ในภพมรณะนั่นเองค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎควรที่จะเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ของการป่วยไข้ไม่สบายต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะถ้าคุณมีโรคประจำตัวอยู่แล้วต้องพยายามปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์ตามคำแนะนำของคุณหมอไปให้ตรงตามนัดอย่าพยายามเลื่อนนัดหรือถ้าคุณมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่แล้วนะคะก็ต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินและก็อย่าลืมใส่ใจสุขภาพของคนใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คู่ชีวิตคู่สามีคู่ภรรยาหรือลูกหลานของคุณด้วยนั่นเองค่ะนอกจากปัญหาในเรื่องของสุขภาพที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังแล้วก็ยังต้องดูแลในเรื่องของอารมณ์อาจจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่มากระทบอารมณ์ทำให้ตัวคุณรู้สึกเศร้าหดหู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวทุกข์ใจในด้านต่างๆของตัวคุณก็ตามคำว่าสุขภาพในทางโหราศาสตร์นั้นอาจจะหมายถึงสุขภาพกายและสุขภาพใจค่ะและมันมีเรื่องของไฟเข้ามาเกี่ยวข้องใครที่เกี่ยวข้องกับการใช้อุปกรณ์ที่มีความร้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรต่างๆฟืนไฟหรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับไฟฟ้าก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้ดีเป็นพิเศษเลยค่ะในระยะที่ดาวพระเสาร์โคจรผิดปกตินะคะอยากจะแนะนำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทั้งปรับตัวปรับอารมณ์ปรับแผนงานเป็นจังหวะที่คุณจะต้องต่อสู้และเดินหน้าอยู่เสมอค่ะไม่ว่าจะเป็นการปรับในเรื่องของการงานการทำมาหาได้หรือปรับในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะจากเดิมที่คุณเคยเอาแต่ใจตัวเองหรือเวลามีปัญหาถกเถียงกันกับคนรักคู่รักคุณจะเถียงหลังชนฝาเลยณปัจจุบันนี้คุณต้องนิ่งให้ได้มากที่สุดใช้เหตุและผลให้ได้มากที่สุดอย่าเอาแต่อารมณ์ของตัวเองในเรื่องของการงานก็เช่นเดียวกันนะคะสำหรับเจ้าของธุรกิจกิจการถ้าคุณรู้สึกว่าการค้าการขายมันฝืดเคืองไม่คล่องตัวอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลดได้ก็ให้ลดปรับรูปแบบการขายใหม่เพิ่มช่องทางการขายใหม่ นะคะพยายามลดค่าใช้จ่ายของตัวเองให้ได้มากที่สุดคุณก็ลองดูนะคะว่าวิธีในการดิ้นรนต่อสู้ของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันคุณลองนำเอาวิธีการที่คุณทำได้มาปรับใช้ในธุรกิจการงานของคุณก่อนและสำหรับใครที่เป็นพนักงานประจำข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะคะตรงนี้อาจจะมีปัญหาน้อยกว่าคนที่ทำธุรกิจโดยเฉพาะคนที่เป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจอย่างเงี้ยนะคะยังสามารถที่จะมีความมั่นคงหรือว่ารักษาความมั่นคงในการงานของตัวเองได้แต่ถ้าเป็นพนักงานทั่วๆไปถ้ามีการวัดผลงานหรือมีเกณฑ์การแข่งขันเปรียบเทียบกันกับเพื่อนร่วมงานคุณก็ต้องพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเช่นกันค่ะเพราะต้องยอมรับว่าในระยะเวลานี้นะคะคุณจะได้รับแรงกดดันจากหัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชางานค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ประการต่อมาสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องพึงระมัดระวังให้มากนั่นก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะเนื่องจากดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์โดยตรงเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะและโคจรวิกลจริตแบบนี้นะคะก็ยิ่งต้องประคับประคองให้ดีเพราะมีเกณฑ์เป็นไปได้ค่ะที่คุณและคนรักคู่รักจะทะเลาะกันบ่อยมากขึ้นหรือมีเรื่องราวความจุกจิกใจความหวาดระแวงความไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันเข้ามารวมไปถึงมือที่3บุคคลที่3ที่เข้ามาปั่นป่วนความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย ถ้าหากว่าชาวลัคนาราศีกรกฎและคนรักคู่รักของคุณไม่มีความหนักแน่นต่อกันมากพอนะคะก็อาจจะส่งผลทำให้มีเหตุต้องเลิกราหรือจากห่างไกลกันไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะหากคุณรู้แบบนี้แล้วคุณก็สามารถที่จะตั้งตัวเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นได้ถ้ามีปัญหาเก่าๆที่เกิดขึ้นนำเรื่องเก่ามาทะเลาะกันอีกคุณต้องใจเย็นให้มากนะคะพยายามพูดกันด้วยเหตุและผลอะไรที่ยอมได้ก็ให้ยอมก่อนทำเหมือนกับว่าปิดหูปิดตาไปข้างหนึ่งนะคะสมัยไม่ได้หมายความว่าให้คุณไม่รับรู้ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะแต่ต้องใจเย็นให้มากเนื่องจากอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่โคจรวิกลจริตในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะส่งอิทธิพลอย่างหนักหน่วงต่อชาวลัคนาราศีกรกฎในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ค่ะบางคู่จะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกเอื่อยเฉื่อยในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะคบหาดูใจกันมาเป็นระยะเวลานานแต่มันอาจจะไม่ได้มีอะไรคืบหน้ามากมายในช่วงนี้ก็ต้องพยายามประคับประคองหรือบางคนกำลังอยู่ในสถานะของการศึกษาดูใจถ้าจะพูดให้เข้าใจก็คืออยู่ในช่วงที่กำลังจีบกันคุณอาจจะมองเห็นว่าเอ๊ะเขาจะเอายังไงกับเราเขาจะตกลงปลงใจกับเราหรือไม่การพัฒนาการหรือความคืบหน้ามันอาจจะยังไม่มีอะไรชัดเจนมากมายนักนะคะก็ต้องอาศัยความใจเย็นล้วนๆเลยค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มหรือมีหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ระยะนี้นะคะก็ต้องคอยเช็คคอยตรวจสอบตัวเลขรวมไปถึงผลประโยชน์การจัดสรรปันส่วนต้องเป็นไปอย่างยุติธรรมนะคะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบหรือมีคนเข้ามาคดโกงดังนั้นต้องตั้งสติต้องให้เวลากับธุรกิจการงานที่ทำเป็นทีมเป็นกลุ่มหรือธุรกิจการงานใดที่ทำกับหุ้นส่วนคุณต้องตั้งสติให้ดีและคอยจัดเตรียมให้ดีนะคะในเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนดูแลเรื่องผลประโยชน์ดูแลรายรับรายได้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างโปร่งใสให้มากที่สุดนั่นเองค่ะ สำหรับสิ่งที่สมัยอยากจะแนะนำชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงจังหวะที่ดาวพระเสาร์โคจรวิปริตโคจรถอยหลังหรือพักองศาตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมจนถึง3ตุลาคมปี 2567 นี้นะคะนั่นก็คือชาวกรกฎท่านใดที่รู้สึกว่าการงานไม่คืบหน้าไม่ราบรื่นก็อยากจะบอกไว้ว่าเป็นอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่โคจรวิปริตคุณอาจจะต้องนำงานเก่ามาปรับปรุงใหม่คุณอาจจะต้องไปปรึกษาหุ้นส่วนเก่าหรือ connection เก่าๆหาทางออกหาทางแก้ร่วมกันในจังหวะนี้ไม่ควรที่จะตัดสินใจอะไรเพียงคนเดียวหรือตามลำพังนะคะต้องปรึกษาผู้คนให้มากหาข้อมูลให้มากลองมองดูนะคะคนเก่าๆที่เคยช่วยเหลือคุณไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหัวหน้างานเก่าเพื่อนเก่าลูกค้าเก่าคุณลองหาหวนกลับไปปรึกษากลุ่มคนเหล่านั้นอาจจะได้รับคำแนะนำดีๆก็ได้และงานเก่าๆที่คุณเคยทำได้ดีนะคะเอามาปรับปรุงเอามาแก้ไขให้เข้ากับยุคสมัยให้เข้ากับปัจจุบันการมากที่สุดก็จะสามารถเป็นทางรอดทางแก้ที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะและชาวลัคนาราศีกรกฎคะในระยะที่ดาวพระเสาร์โคจรไปสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาสินค้าเก่าหรือสินค้ามือสองนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านรถนะคะหรืออาจจะเป็นเสื้อผ้ามือสองอย่างเงี้ยค่ะคุณลองสังเกตดูนะคะว่าสินค้ามือสองเนี่ยจะเริ่มกลับมามีความคึกคักหากคุณทำธุรกิจอยู่ในแวดวงของสินค้ามือสองอยู่แล้วเพิ่มช่องทางการตลาดเพิ่มช่องทางการขายและสำหรับบางคนที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงนี้ถ้าคุณอยากจะมองหาการซื้อบ้านซื้อรถก็ลองพิจารณาถึงสินค้ามือสองก็ไม่แย่อะไรนะคะลดต้นทุนลดจำนวนเงินที่เราจะต้องใช้จ่ายออกไปด้วยบางคนมีทรัพย์สินเก่าๆที่ไม่ได้ใช้อย่างเช่นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าที่มีมากอยู่ในตู้อยู่ในบ้านก็ลองเอามาขายดูเป็นสินค้ามือสองสามารถที่จะเพิ่มช่องทางการหารายได้ให้กับตัวคุณด้วยนั่นเองค่ะเราอยู่ในยุคที่จะต้องเรียนรู้การปรับตัวนะคะเมื่อสถานการณ์มันไม่ได้ดีมันไม่ได้คึกคักเราจะทำอย่างไรเพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตไปได้อย่างมีความสุขและแฮปปี้ค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ